เช้าวันหนึ่งในเมืองซากุระณร้านแฮมเบอร์เกอร์ เอ่อ ขายของให้ผมก่อนได้ไหมครับ พอดีว่าต้องการกินนะครับตอนนี้
อุ้ยร้านนี้แฮมเบอร์เกอร์อร่อยสุดๆไปเลยนะพวกนาย
โอ้ยนั่นสินะอร่อยมากเลยนี่ โอ้ใช่ใช่เห็นด้วยเห็นด้วย อร่อยจริง อร่อยโอ้ยงำงำนี่ตัวเองแฮมเบอร์เกอร์ที่เขาว่ามากินอร่อยไหม
เออ อร่อยมากเลยครับเธอ อืม
โอ้ยเหม็นความรักจริงๆเลยนะ อย่าให้ฉันมีบ้างละกันแฟนเฟิร์นเนี่ยเฮ้อตอนนี้ขอโสดไปก่อนละกัน อืม นี่เต็งเต็งนี่เธอเธอรู้หรือเปล่าเนี่ยหนุ่มโต๊ะข้างๆเราอะหล่อมากเลยเขามีแฟนหรือยังอะนะ อุ๊ยฉันก็ไม่รู้หรอกนะนี่อย่าเพิ่งไปมองหนุ่มเลย
อืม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 โอ้แฮมเบอร์เกอร์ร้านนี้อร่อยมากเลยนะฟ้านะใช่ป่ะใช่ป่ะ
อุ้ยใช่ใช่โอ้โหดีอร่อยอร่อยแต่แพงไปหน่อยนะเนี่ย
โอ้นั่นสินะแพงจริงแต่เดี๋ยวนี้อะไรก็แพง
ใช่ฉันเห็นด้วยเลยอะถึงมันจะอร่อยมากแต่เราก็คงมากินทุกวันไม่ไหวหรอกนะ เนี่ยแพงขนาดนี้ คงต้องนานๆกินทีเก็บตังค์มากินกันเนาะใช่ไหมใช่ไหมไหนๆก็เปิดเทอมแล้วอ่ะต้องจ่ายค่าข้าวที่โรงเรียนทุกวันอีก
เออใช่พูดถึงเรื่องเงินแล้วฉันก็คิดขึ้นมาได้เลยนะว่าดูเหมือนสถานงะสถานการเงินของฉันเนี่ยเริ่มจะย่ำแย่แล้วล่ะนะ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น เป็นอะไร
คืองี้เธอช่วงก่อนหน้านี้นะฉันเอาตังค์ไปเติมเกมเยอะไปหน่อยนะเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยจริงๆฉันรู้สึกผิดพลาดมากเลยที่เอาไปเติมเพราะว่าพอเติมแล้วนี่ฉันก็ไม่มีตังค์มาทำอะไรอีก ตังค์จะหมดอยู่แล้วเนี่ยเครียดมากเลยไม่รู้จะทำยังไงดีไม่น่าเติมเลยแย่จริงเลยนะ
โอ้ย เอาไปเติมเกมซะแล้วเหรอเนี่ย แล้วอย่างนี้จะหาตังค์จากไหนมาใช้ล่ะคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ส่งให้ใช่ไหม
เออก็ส่งให้อะนะแต่ฉันก็ไม่อยากขอเพิ่มกลัวโดนดุอ่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจนะเอาเป็นว่า ก็อย่าเพิ่งเติมเกมละกันนะเอาไว้เติมในอนาคตนู่นละกันนะค่อยๆเติมทีหลังนู่นเก็บตังค์เอา
เออใช่แต่ตอนเนี้ยเราต้องหาตังค์เพิ่มแล้วอ่ะ
โอ้อย่าเพิ่งคิดมากเดี๋ยวฉันจะลองพาไปหางานพิเศษทำดูดีไหมฉันก็ว่าจะทำด้วยนะถึงแม้ว่าฉันจะยังมีตังค์ใช้แต่ว่ายังไงก็อยากหาตังค์เก็บไว้ซื้อนู่นซื้อนี่อยากที่อยากได้อะนะ
โอ้ดีดีดีได้เลยได้เลยไปทำด้วยกันนะ
อ่าได้ได้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีเพื่อนไปทำด้วยอย่างนี้ก็น่าสนุกดี
ว่าแต่จะทำอะไรอ่ะ
ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเสิร์ชหาเอานะเดี๋ยวค่อยไปตามหาเอาแล้วกันเดินหาเอา เฮ้ยเอาละอิ่มแล้วว่าแล้วก็เราไปหางานทำกันสักหน่อยไหมเดินหายังไง ก็ว่างๆอยู่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย รู้สึกมีไฟขึ้นมาเลย วู้ไปหางานทำกันเถอะจ้า เออแกแกต้นเขาเป็นอะไรอ่ะ
เออนั่นสิฉันก็ไม่รู้อ่ะเขาทำอะไรของเขาอ่ะ
อุ้ยมีคนเต็มร้านเลยนี่นะเฮ้เขินเลยเขินเขินเขินโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเอ่อขอโทษนะคะขอโทษค่ะขอโทษที่เสียงดังนะคะคุณลูกค้าทุกคนเออ
โอ้เธออะไรของเธอเนี่ยไปกันได้แล้ว
อ่าโอเคโอเคไปกันดีกว่าฉันฉันอายแล้วเมื่อกี้เราเสียงดังกันมากเลยนะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นนะนะ อ่ะไปกันได้ยังอ่ะจะไปตรงไหนอ่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าตามฉันมาก่อนแล้วกันไปเดินหาร้านแถวนี้เขารับพนักงานไหมโอ้ ใครเนี่ย อ้าวนั่นมันคุณฟ้านี่ครับเฮ้ยหัวหน้าห้องมาทำอะไรแถวนี้เนี่ยพอดีผมเพิ่งกลับจากโรงเรียนครับโอ้อย่างนั้นเหรอโอ้หวัดดีหวัดดี เออใช่ครับผมแวะมาแถวนี้นิดหน่อยครับแล้วคุณฟ้ามาทำอะไรครับเนี่ยเออฉันก็มากินแฮมเบอร์เกอร์กับนายเพื่อนบ้านเนี่ยแหละนะแล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะลองไปหางานพิเศษทำมาพอดีว่าแบบว่าช่วงนี้ดังขัดสนนิดหน่อยนะก็เลยต้องหาตังค์เพิ่มมานะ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 ไม่ได้ขอพ่อขอแม่ก็เลยแบบว่าต้องมาหาทำเอง โอ้อย่างนั้นเหรอครับอืมผมมีร้านที่จะแนะนำอยู่นะลองไปสมัครดูดีไหมครับเป็นร้านอาหารนะครับนะที่อยู่ริมทะเลตรงนู้นนะครับ โอ้ยดีเลยดีเลยเออขอบใจขอบใจเดี๋ยวเดี๋ยว bye bye นะเดี๋ยวฉันจะลองไปที่นั่นดู โอเคครับโชคดีนะครับคุณฟ้าไปก่อนครับเออโชคดีโชคดี โอ้ยหัวหน้าห้องแนะนำร้านสมัครงานมาแฮะ
โอ้อย่างนั้นเหรอ
ใช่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 ร้านอาหารนะนะอ๋ออาจจะงานหนักหน่อยนะร้านอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราลองไปสมัครกันดูดีแม่ตรงริมทะเลฝั่งนู้นเลยอะนะ
โอ้ไกลอยู่เหมือนกันนะ
เออน่ะลองไปดูลองไปดูน่าจะเป็นร้านที่ดีนะฉันเคยไปกินอยู่อาหารอร่อยมากเลยแหละ
โอ้อย่างนั้นเหรอดีดีดีไปไปไปด้วยกันเลยนะ
เออไปกันไปกัน จะต้อง มีอนาคตที่สดใสด้านการเงินรอเราอยู่แน่
โอ้ร้านนี้เหรอเชอรี่คราวเนี่ยนะ เออ Japan Beef Restaurant อืมร้านนี้ ร้านนี้สินะ ฉันไม่เคยเข้ามากินเลยแฮะ
ใช่ฉันเคยมากินอยู่ทีเดียวแหละนะร้านนี้ก็ราคาค่อนข้างแพงอยู่เหมือนกันนะร้านไฮโซ
โอ้อย่างนั้นเหรอดีเลยนะ
อืมเดี๋ยวเราลองไปหาผู้จัดการร้านแล้วก็ลองถามเขาดูว่ารับพนักงานไหมนะเนาะดีปะ
โอ้โอ้ไปเลยไปเลยไปเลย ไปกันนะ ขอให้เขารับเราฉันอยากทำงานอะ
อืมได้ปะ อืมว่าแต่ผู้จัดการร้านอยู่ไหนก็ไม่รู้แฮะปกติฉันจะเห็นพี่สาวพนักงานต้อนรับอันนี้ไงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออสวัสดีค่ะอ่าคุณลูกค้ามาสองท่านเหรอคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ พอดีว่าอยากจะพบผู้จัดการร้านหน่อยนะคะ อ๋อ ฉันนี่แหละค่ะผู้จัดการร้าน เอ้าอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย ใช่แล้วค่ะ มีอะไรอย่างนั้นเหรอคะ พอดีว่าอยากจะมาสมัครงานนะคะทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรแบบนี้ รับไหมคะที่ร้านนี้ อ๋อ รับจ้า รับจ้า ช่วงนี้กำลังขาดคนเลยอ่าจะมาสมัครทั้งสองคนเลยหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย เออใช่ค่ะใช่ค่ะ จะมาสมัครทั้งสองคนเลยล่ะค่ะ รับนะ รับใช่ไหมคะ อ๋อ รับจ้ะ รับแน่นอน อ่า จะเริ่มงานวันไหนได้บ้างล่ะจ๊ะฮะ แล้วก็เรื่องเงินเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะก็ร้านเจ๊จัดเต็มจ่ายเต็มอยู่แล้วจ้า อุ้ยอย่างนั้นเหรอคะเนี่ย ดีเลย ใช่จ้ะถ้าเป็นไปได้เริ่มงานพรุ่งนี้เลยสะดวกไหมจ๊ะเนี่ย อุ้ยสะดวกมากเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พรุ่งนี้จะมาทำค่ะ นี่เยี่ยมเลยเราได้งานแล้วนาย นี่วางใจได้เลยนะคะ พวกเราสองคนจะตั้งใจทำงานอย่างดีเลยค่ะ โอ้ยเยี่ยมไปเลยจ้ารุ่นหมูวัยรุ่นไฟแรงเหลือเกิน ดีเอาล่ะพรุ่งนี้เจอกันนะ นะพรุ่งนี้มาแต่เช้าเลยนะจ๊ะ โอ้ได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาไปนายรีบกลับกันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เตรียมตัวมาทำงานกันนะ
โอ้ได้เลยได้เลยได้เลยเยี่ยมไปเลยนะ
เออว่าแต่นายจอดรถไว้ไหนนะเนี่ย ฉันลืม
เออ จอดรถ
ใช่ จอดรถ
เออฉันจอดรถไว้ตรงไหนแล้วเนี่ย
ฮะ เอ้าแล้วอย่างนี้เรารถอยู่ไหนอะจะกลับยังไง
เออนั่นสินะ ลืมเฉยเลย เอารถไปไว้ไหนแล้วเนี่ย
ปะโถเอ้ย